สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว KANITTA KRUEASAY รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง คณิตศาสตร์ภาคปกติชั้นปีที่สามค่ะ วันนี้จะมาปิดตาท่องมาตรา มาตราที่ สองสองหกทับสาม วางหลักไว้ว่า ข้อความซึ่งเป็นการบอกเล่าที่พยานบุคคลใดนำมาเบิกความต่อศาลหรือบันทึกไว้ในเอกสารหรือวัตถุอื่นใด ซึ่งอ้างเป็นพยานหลักฐานต่อศาล หากนำเสนอหรือพิสูจน์ความจริงแห่งข้อความนั้นให้ถือว่าเป็นพยานบอกเล่า วรรคสองห้ามมิให้ศาลรับฟังพยานบอกเล่าเว้นแต่อนุหนึ่งตามสภาพลักษณะแหล่งที่มาหรือข้อเท็จจริงแวดล้อมของพยานนั้นน่าเชื่อถือและพิสูจน์ความจริงได้หรืออนุสองมีเหตุจำเป็นเนื่องจากไม่สามารถนำพยานบุคคลซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์หรือได้ยินหรือทราบข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่จะนำเป็นพยานหลักฐานนั้นด้วยตัวเองโดยตรงมาเป็นพยานได้และมีเหตุอันสมควรเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่จะรับฟังพยานบอกเล่านั้นวรรคท้ายในกรณีที่ศาลเห็นว่าไม่ควรที่จะรับฟังพยานบอกเล่าใดและคู่ความฝ่ายที่เกี่ยวข้องร้องคัดค้านก่อนที่ศาลจะดำเนินคดีต่อไปให้ศาลตรวจรายงานระบุนามหรือชนิดของลักษณะของพยานบอกเล่าเหตุผลที่ไม่สามารถยอมรับและขอคัดค้านและคำขอคัดค้านของคู่ความฝ่ายที่เกี่ยวข้องไว้ส่วนเหตุผลที่คู่ความฝ่ายคัดค้านนั้นยกขึ้นอ้างนั้นให้ศาลใช้ดุลพินิจว่าจะลงไว้ในรายงานหรือกำหนดให้คู่ความฝ่ายนั้นยื่นคำแถลงต่อศาลเพื่อให้รวมไว้ในสำเนาด้วยหรือไม่